สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามแม่ดวง แม่ดวงซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว14 15ใบพี่น้อง ตกมากลางคืนเพิ่นเอาไปเสี่ยงฝันพี่น้องเสี่ยงความฝัน ตกกลางคืนมาฝันดีพี่น้องเพิ่นมั่นใจว่าเลขเขาแล้วพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใดพี่น้องไปเลยค่ะ ตากข้าวเจ้าพี่น้องดู นี่คือข้าวเจ้าเลยจ้ะเด้อนี่ตากยาวไปหอดพุ่น นี่คือข้าวเจ้า จ้ะ ข้าวเจ้าก็บ่ได้หลายดอกจ้ะปีนี้ข้าวเจ้าก็ได้ประมาณน่าจะได้5-6 สอบอยู่จ้ะ พากันตากข้าวเจ้า บรรยากาศตามทงตามทาพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมาก็อยู่บ่อยู่นี่กันจ้ะ ช่วงนี้ก็เจ้าก็เกี่ยวเขาแล้วนะแม่จ้ะช่วงนี้ก็เจ้าเกี่ยวเขาแล้วก็เหลือแต่คลองแม่จ้ะพุ่นนะเหลือแต่คลองในคลองนา เพิ่นเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วเพิ่นก็สิปลูกผักแม่จ้ะช่วงนี้ก็สิลงผักหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็สิปลูกผักกะหล่ำผักหยังพี่น้อง บรรยากาศต่างจังหวัดเด้อพี่น้องอากาศดีดีช่วงนี้จ้ะ ดวงพี่น้องว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปเพิ่นฝันดีบ่อย่างไรพี่น้องพ่อเพิ่นผู้ดีเพิ่นมาซื้อกับข้าวมาจ้ะ มาใส่หันผ้าหน้านะป้าพี่แต่พี่น้องพี่แต่เพิ่นปั่นจักรยานของแท้พี่เด้มาเพิ่นนะ
เจ๊บ้านเฮ็ดเงินเสีย
เอ้าคือวางสั่นจ้ะ
อยู่ในถุงแม่
มาเฮ็ดเหียเด้เก็บบ่คืนเด้ เก็บได้บ่คืนเด้ยาเอ้ย นี่จักรยานของแท้เพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวแม่นั่งก็ได้
จ้าเอาพ่อเพิ่นซื้อกับข้าวพอดีจ้ะ
ตะเกานะ
พี่น้องแม่ดวงเพิ่นเห็นนั่นมาหน่อย คนเพิ่นมักหมาอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นมัก เลี้ยงหมาอยู่แล้วเพิ่นเห็นหมาเพิ่นสะอ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นจะได้แม่เป็นจะได้อัปเดตให้ FC บ่ฟังดูว่าได้ลอตเตอรี่แล้ว
โอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไปก็ว่าฝันดีเล็กน้อยล่ะฝันเห็นเล็กน้อยฟ้อนพากันฟ้อนว่าซั่น
ฝันดีบ่จ้ะ
ฟ้อนรำว่าซั่น ฟ้อนอันเล็กน้อย อยู่นำกันหลายอยู่เด้แต่ว่าหังจักอยู่หม่องใดยาบ่ฮู้จักแต่ว่าเห็นเขาฟ้อนเขารำแอแอนอยู่
จ้ะ
ก็ว่าฝันดีอยู่แล้วสั่นเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ คือว่ามันลิมิตดีนะแม่เนาะ เพราะว่าเลข
ก็ฝันเล็กน้อยฟ้อนแอแอนอยู่แม่ฟ้อนว่าซั่นแม่ แม่ก็เลยว่าป้าดพ่อใหญ่ เด็กน้อยยังได้มาฟ้อนครับฟ้อนไหนเจ้าว่าฟ้อนอยู่ไสแต่ว่าแม่จำหม่องบ่ได้
เล็กน้อยมันยิ่งบ่แม่
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มอยู่ ฟ้อนเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
จ้ะ
ก็เลยฝันก็เลยว่าแม่นฝันดีอยู่ล่ะเนาะ
จ้ะ
จะแม่นสิฝันดีแม่คือบ่แม่นแต่ว่าแม่น่ะ เห็นเขาฟ้อนแอฟ้อนแอนฟ้อนเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่แต่ว่าฟ้อนอยู่ไส
แต่ก็ถือได้เม็ดดีแม่เพราะว่าเฮาฝันเห็นพ่อเห็นลำเนาะจ้ะเนาะ
เออ ก็แม่นเออก็ฝันเท่านี้ล่ะก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งพ่อใหญ่มาเบิ่งเด็กน้อยฟ้อนก็ซะมาหลายแท้เลยวาจั่งสิ
มันม่วนมัน
พ่อใหญ่เลยว่าเอาเด็กน้อยมาแต่ไสคือเป็นหมู่เป็นหมู่ฟ้อนมางามแท้ว่าซั่นก็ฝันเท่านี้ล่ะ
จ้ะ จ้ะ มาอัปเดตกันพี่น้อง
จักสิแม่นฝันดีบ่ดีแต่ว่าแม่นฝันเห็นเด็กน้อยฟ้อน
จ้ะ ฝันบ่ได้หลายเนาะฝันน้อยๆแต่ว่าฝันเห็นเด็กน้อย
เออฝันน้อยๆฝันว่าก่อนที่แจ้งนี่
จ้ะ ฝันก่อนสิแจ้งแม่เพิ่นว่าเด้อพี่น้อง
เออ เออ
บ่รู้ว่าแม่ๆ FC เพิ่นผู้ใดซื้อแล้วผู้ใดเสี่ยงแล้วเป็นจังไดก็คอมเมนต์มาให้เด้อจ้ะแต่ว่าแม่ดวงเพิ่นฝันเพิ่นซื้อแล้ว
เออ ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ไว้13ใบได้ไหมเนาะใบ 14 14เป็น 88 14เป็น88 พี่น้อง
14 เออนั่นล่ะ เออ
อันแม่ดวงเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกลับมาจากโรงพยาบาลก็
อ่า
บ่แม่น 2-3 มื้อนะแม่2มื้อได้นะแม่เนาะลอตเตอรี่นะ
อ่า
FC ว่าโอ้ยแม่ดวง
เมื่อแม่ไปโรงพยาบาลนั่นล่ะเพิ่นเอามาให้
จ้าเมื่อวันที่22พี่น้อง
อ่า
วันที่22แม่ดวงเพิ่นซื้อมาแต่ เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แต่วันที่22เด้อจ้ะ
สั่งก่อนหน้านั่นล่ะแต่ว่าวันที่22เพิ่นเอามาให้คือแม่ไปโรงพยาบาลกลับมาเพิ่นเอามาให้
อืม จ้าจ้า
เพิ่นว่ามื้อเช้าก็มาหาแม่ยังไม่เห็นแม่แม่ไปหาหมอตลาดหมอนัดก็เลยวาจั่งซี้
เพิ่นเอาไปฮอดบ้านบ่จ้ะ
เออเพิ่นไปส่งฮอดบ้านเด้
จ้าจ้า
ไอ้รักนี่เล่าอันน้องสาวเล่านายลิ้นอยู่หั่นเนาะเขาก็เที่ยวหากัน
แม่นๆจ้ะลูกค้าประจำไว้ไงเนาะจ้ะเนาะลูกค้าประจำ
เออ แม่น
แม่เพิ่นก็ฝันดีเด้อพี่น้อง
ยันแม่เธอมีบิน ก็ฝันเห็นเล็กน้อยฟ้อนพากันฟ้อนเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
วันนี้มื้อเช้านี่หนูเจอพ่อใหญ่เมาไหมจ้ะ
อ่า
หนูขี่รถไปหนูไปส่งลูกหนูไปโรงเรียนพ่อเพิ่น
อ่า
ว่าลาลาเพิ่นว่าเพิ่นถือไม้ไว้จ้ะเพิ่นหนูก็คิดว่าแล้วเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นเลยเอาไม้ลาลาลาเพิ่นว่าจอดจอดจอดเพิ่นว่านะจ้ะ
อ่า เออ เออ อ่านี่แหละ
หนูคิดว่าเพิ่นสิขอเงินขอหยังนะเพิ่นบ่ได้แม่
เออ
เพิ่นเลยว่าอันซื้อไปเลขน่ะหนูก็เลขตัวใดเลข87นั่นแหล้วเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยว่าหนูยังบ่ทันซื้อเด้อพ่อเมาเพราะว่าเลขมันยังบ่ทันนั่นมันยังบ่ทันใกล้มือ
น้อง น้อง น้องกับอ้าย น้องกับอ้ายได้ตัวเดียวกัน
จ้ะหนูก็ว่ามันยังบ่ทันฮอดมือเด้อพ่อเมาเด้อ
เออ
อันเดี๋ยวให้ฮอดมือก่อนสิซื้อนำอยู่ก็เลยว่าจังซี่ข้อยสิซื้อนำอยู่เด้
สอง วันนี้เนาะ
จ้ะข้อยสิซื้อนำอยู่พุ่นน่ะ
คันแม่นายแป้งบ่เว้าแม่ก็บ่ฮู้เด้ว่าเราอันได้เลขตัวนี้
พอดีเพิ่น จ้ะ ก็เลยหนูก็เลยฟ้าวนะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นเพิ่นว่าสิถามโค้งสุดท้าย
อ่า
ว่าหนูฟ้าวย่านลูกอันบ่ทันโรงเรียนมาจ้ะเพิ่นว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเพิ่นว่าแหม
อ่า เออ
ก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะแม่ดวงพี่น้องมาซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นก็ฝันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝันถือว่าแม่เพิ่นว่าฝันดีอยู่พี่น้องเลขแม่ดวงก็
เออ ก็ฝันเจ้าเป็นสีดีบ่ดีแต่ว่าฝันเห็นเด็กน้อยฟ้อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่
จ้ะ
เจ้าว่าฟ้อนอยู่ไสแม่ก็จำบ่ได้แต่ว่าในความฝันเห็นเขาฟ้อน
จ้ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มอยู่ เด็กน้อยฟ้อนน่ะนะ
จ้ะ
แต่ว่ากัน
มันมืดเด้อพี่น้องเอ้ย
คันเพิ่นว่า
บ่รู้ FC เห็นบ่มันมืดป่ะจ๊ะ
คันเพิ่นว่าแม่ฝันดีก็ฝันดีแต่ว่าแม่ฝันซ้ำนั่นล่ะ
จ้ะ
เมื่อคืนก็เอาลอตเตอรี่ขึ้นเสี่ยงก็เลยฝัน
มันมืดเด้อ FC เอ้ยอย่าว่านั่นเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้พี่น้องเมื่อคืนนี้พี่น้องสรุปเลขของแม่ดวงเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นเอาลอตเตอรี่ตัวนี้ขึ้นเสียงพี่น้องขึ้นเสียง เพิ่นก็ฝันเห็นเด็กน้อยพี่น้องทั้งมีหญิงผู้ชายฟ้อนรำพี่น้องในความฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็ถือว่าฝันดี แต่ว่าแน่ๆคือเลขของแม่เพิ่นเพิ่นก็การันตีบอกว่า ให้ไปมือเลขออกซะหน่อยไหมเนาะ
ก่อนมือเลขออกมือหนึ่ง
ก่อนมือเลขออกมือนึงแม่เพิ่นสิฟันธงอี
มือเลขออกก็จังไปไหม
กเทื่อนึงเด้อ FC นี่ก็เอาไปพิจารณาเบิงเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงเนาะเลข
เว้าเรียงฝันได้เลขบ่ได้ฝันได้เลขแต่ว่าเลขมาก
จ้ะ เป็นเลขมักเลขชอบ
แต่ว่า กับอัน นี่แหละงวดที่สองอันอ้ายกับน้องได้เลขอันตัวเดียวกันตรงกันงวดว่าหันกับสี่หาเนาะ
แม่นตรงกัน แม่นจ้ะ
ว่า3 หากับ4 หาเน้น4 หารบ่บอกหนู
จ้ะ
บัดนี้ก็ว่าเน้น87
เพิ่นมาซื้อไปเลข87นะหนูก็เลยว่าหนูยังทันซื้อเด้อเพราะว่ามันยังบ่ทันใกล้มือหนูก็เลยวางสิหนูสิซื้อแล้วมันอยู่หนูก็เลยวางสิมาจ้ะ ก็ขอบคุณแม่ดวงหลายๆที่ให้แนวทาง
จ้า
ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับแม่ดวงนะคะ
แม่นจ้าธุมีส่งมีลาภนะแม่
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพากันปลูกพี่น้อง ปลูกแม่ของดาปลูกต้นอมตกปลาคาไว้คนขอพี่น้องนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มายิบเอาพี่น้อง บ่ต้องรีบบ่ซื้อบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเด้อผู้ใดไกลไปก็มาเพิ่นให้เอาได้สบายเลยพี่น้องนี่ นะ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวไปทางพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยก็มีนี่พี่น้องนี่ ตะลิงปิงก็มีพุ่นนะตะลิงปิงก็บอกว่าบักดกของพี่น้องผู้ทางข้างในพุ่นนะ พุ่นนะน้อยนงน้อยนามาเขียบ มะม่วงมะไข่พี่น้องมีทุกอย่างเลย ตรงนี้เพิ่นสิปลูกชะอมพี่น้องยาวไปฮอดพูนปุ๊ ยาวไปฮอดหน้าบ้านบ่พี่น้องความยาว ตรงนี้จะเป็นชะอมพี่น้อง นี่ เพิ่นจะปลูกไว้ให้คนขอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ปลูกไว้ขายเด้อพี่น้อง เพิ่นจะปลูกให้คนมาขอจ้ะขอไปขอใส่แกงใส่ปูใส่ปลาแบบว่าใส่ แกงหน่อไม้พี่น้องใส่แกงเห็ดแบบนี้พี่น้อง นี่เพิ่นจะปลูกแบบนี้เลยจ้ะ ปลูกเป็นแถว กำลังแตกหน่อพี่น้อง